5 ข้อที่ท่านต้องระวังก่อนที่ท่านจะดื่มนมจืดครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการดื่มนมครับ5ข้อที่ท่านต้องระวังก่อนที่ท่านจะดื่มนมจืดครับ5ข้อนะครับ5ข้อควรระวังเมื่อท่านจะดื่มนมจืดนะครับอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากสสส.นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับก็มีข้อมูลให้เราอ่านชัดเจนอันนี้ผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับข้อแรกครับก็คือไม่ควรเติมน้ำตาลมากเกินไปลงในนมจืดเพราะงี้ฮะ ในนมจืดเนี่ยโดยปกติมันมีน้ำตาลอยู่แล้วท่านก็บอกเฮ้ยมันไม่หวานเนี่ยจะมีน้ำตาลได้ไงมันมีครับเขาชื่อน้ำตาลแลคโตสซึ่งเป็นน้ำตาลที่ไม่หวานนะครับ แปลว่าการดื่มนมจืดเราก็ได้น้ำตาลอยู่แล้วถ้าดื่มมากไปก็จะอ้วนได้นะครับไม่ใช่ดื่มนมแล้วจะลดความอ้วนได้จะคุมน้ำหนักก็ต้องทานอย่างพอเพียงถ้าเรายิ่งใส่น้ำตาลลงไปอีกโดยเป็นปริมาณมากเขาไม่แนะนำให้มากเกินกว่า8กรัมในนม100ซีซีนมแก้วใหญ่ๆเนี่ยประมาณ200ซีซีเพราะฉะนั้นไม่ควรจะเกินสัก16กรัมแปลว่าประมาณสัก 3-4 ช้อนชาเนี่ยไม่ควรจะเติมลงไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันคงจะหวานมากๆจนเกินไปและอีกอันหนึ่งคือเวลาเติมเนี่ยไม่ควรจะเติมในนมที่ร้อนมากๆนะครับแนะนำว่านมไม่ควรเกิน50องศาอย่างเงี้ย เติมได้ถ้าร้อนกว่านี้ไม่แนะนำแล้วเพราะว่าน้ำตาลอาจจะเปลี่ยนโดนทำลายโดนมีปฏิกิริยาอาจจะมีผลเสียกับร่างกายได้นะครับโอเคครับข้อที่2ที่ควรรู้นั่นคือไม่ควรเติมช็อกโกแลตลงในนมคือถามว่านานๆทีกินได้ไหมกินได้ฮะเติมช็อกโกแลตลงไปในนมแต่ถ้าทานบ่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นคือ ตัวแคลเซียมในนมเนี่ยจะไปจับกับกรดออกซาลิกในช็อกโกแลตทำให้เกิดแคลเซียมออกซาลิก ถ้าเรานานๆทานทีมันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ฮะแต่ถ้าเราทานบ่อยๆเนี่ยบางทีมันไปตกผลึกกลายเป็นนิ่วบ้างนะครับและการทานบ่อยๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวกรดออกซาลิกเนี่ยแคลเซียมออกซาลิกเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูดซึมแคลเซียมได้ไม่ดีเพียงพอเพราะมันไปจับกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้เราขาดแคลเซียมมีกระดูกเปราะอะไรอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นทานได้ไหมทานได้แต่อย่าทานบ่อยเท่านั้นเองนะครับทานทุกวันอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับนมจืดก็นมจืดดีกว่า <laughs> อย่าไปเติมอะไรให้มันมากมายจนเกินไปนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับนั่นคือไม่ควรทานยาพร้อมกับนมเพราะยาจะดูดซึมได้น้อยกว่าเดิมนะครับทำให้ความเข้มข้นของยาที่เราต้องการไม่ถึงปริมาณที่เราต้องการอาจจะลดคุณภาพลงเหลือ 80 70 50% ได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับถ้าดื่มนมให้เว้น 1-2 ชั่วโมงนะครับค่อยทานยานั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่4บ้างครับนั่นคือไม่ควรต้มนมจนเดือดถึง100องศาเซลเซียสเพราะว่า น้ำตาลในนมอย่างที่บอกครับนมจืดก็มีน้ำตาลแลคโตสที่ไม่หวานถ้าโดนต้มไปเรื่อยๆเป็นไงครับน้ำตาลก็ไหม้น้ำตาลไหม้อะไรก็ตามที่ไหม้ก็ทำให้เกิดสารก่อมะเร็งได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับมาต่อกันที่ข้อที่5ครับนั่นก็คือไม่ควรเติมมะนาวไม่ควรเติมน้ำส้มลงไปในนมถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ากรดจากมะนาวกรดจากส้มนะครับทำปฏิกิริยานะครับอาจจะทำลายโปรตีนในนมได้ซึ่งโปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนชั้นดีเลยในนมเราอุตส่าห์ทานเพื่อให้ได้โปรตีนเราดันไปเติมของที่ทำลายโปรตีนแบบนี้เราเสียดายของนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามทานนมจืดแบบสบายๆดีกว่าโดยส่วนตัวผมก็แนะนำว่าถ้าท่านอยากจะทานนมจืดนะครับก็เป็นนมจืด วันหนึ่งเนี่ยก็สักแก้วหนึ่งนะฮะอย่าไปเยอะเกินกว่านั้นเพราะอาจจะอ้วนได้โดยส่วนตัวแนะนำแค่แก้วเดียวนะครับวันละ200 ซีซีอาจจะทานตอนเช้าหรือทานก่อนนอนก็ได้ถ้าทานก่อนนอนอาจจะทำให้ท่านหลับสบายดีนะครับเพราะว่ามีเรื่องของเมลาโทนินนะครับอยู่ในตัวนมจืดโดยเฉพาะนมอุ่นๆไม่ใช่นมร้อนนะนมองศาที่แนะนำก็สักประมาณ 40-50 องศานั่นเองครับก็ขอให้ทุกท่านดื่มนมอย่างมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ